สวัสดีครับ พบกับ Hobby and Nerd กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะฮะ เป็นลายที่ไม่ค่อยได้เก็บสักเท่าไหร่ในช่วงหลังมานี้นะฮะ ก็คือสินค้าเครนเกมนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นงาน Big Soft นะฮะที่เก็บเพราะว่ามันเป็น soft เนี่ยนะฮะ ก็คือจะเป็นงานเครนเกมนะฮะ น่าจะตรงนี้น่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะฮะ เป็นสินค้าของ banpresto กับบันไดนะฮะ ซึ่งตอนหลังบันไดเนี่ย ก็มาควบคุมนะฮะ banpresto แบบเต็มตัวนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดสีฟ้านะครับผม ก็ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็น สินค้าลายสำหรับนักสะสมนะฮะ ไม่ใช่เด็กเล่นนะฮะ ถ้าเป็นสีแดงจะเน้นกลุ่มเด็กเล่นนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็คือ Kamen Rider Zero One นะครับ Zero One นะครับผม ซึ่งได้มานานมากแล้วนะ ได้มาตั้งแต่เมื่อต้นปีที่แล้วนะครับผม แต่ว่าก็ไม่ได้แกะรีวิวกันนะครับผมอันนี้ก็จะบอกว่าเป็น Big Soft นะครับผมโลโก้นะฮะ แล้วก็อ่าตรงนี้ไม่รู้คืออะไรมันมันจะอาหรือใจอาไม่รู้นะฮะ อ่านว่าอะไร ใครรู้นะฮะช่วยบอกทีนะฮะ ไม่ค่อยสันทัดเรื่องพวกเคนเกมสักเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยเป็นกล่องลูกฟูกนะฮะ spot ยู วี นะฮะ แล้วก็ตรง background ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นงาน art ที่เป็นแบบว่าเทคโนโลยีนะฮะ แล้วก็ ออกตัวก่อนว่าผมไม่เคยดูอ่าผมดูแค่สองตอนนะ <laughs> ยังไม่ได้ตามดูตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะ แค่อ่านแบบพวกไฮไลท์ที่ตามเพจตามอะไรเอามาสรุปเฉยๆนะฮะ ก็อาจจะไม่ค่อยรู้แบบเป๊ะๆเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น งานออกมาปี สองพันสิบเก้า นะฮะ โอ้ เฮ้ย ได้มันนานนี่หว่า นะฮะ Bandai Spirit Made in China นะ ได้ก็น่าจะได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ คิดว่านะฮะ ก็นะ แล้วก็ เอ้ย ได้เมื่อต้นปีนี้แหละนะฮะ เพราะว่ามันมันน่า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 จะออกปลายปี สองพันสิบเก้า นะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้จะอ่านว่าอะไรนะครับ ผมด้านบนนะครับนี่ นะฮะ แล้วก็มีตัว สติกเกอร์นะฮะ ตัวเอนะฮะ ตัวเอส้มนะฮะ ซึ่งอ่ามันต่างจากแมวทองนะ แมวทองไอ้พวกแมวอ่ะไอ้สติกเกอร์แมวไม่ไม่ไม่จำกัดว่าเป็นแมวทองแมวอะไรอ่ะ มันเป็นของตัวเอแอนิเมชันนะ ถ้าเป็นตัวเอที่เป็นตัวเอสำหรับฝั่งหนังเนี่ยก็จะเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มีตัวคันจิสองตัวนะครับผม นะฮะ แล้วก็จะมีบาร์โค้ดนะฮะ Big Soft อันนี้จะเป็นโลโก้นะครับผม แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นที่ผมอ่านไม่ออกเช่นกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัว art นะฮะ ก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นรูปของ ตัว งาน soft นะ อันนี้นะฮะแล้วก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาว่า Kamen Rider Zero One นะฮะ Big Size Soft Vinyl Figure นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นนะฮะเป็นตัวหนังสือเป็นโลโก้ Kamen Rider Zero One นะฮะ Big Size Soft Vinyl Figure แล้วก็โลโก้ไอตัว เรียกอะไรไอตลับอะนะฮะไม่รู้ว่าเรียกเรียกว่าอะไรนะฮะ อ่าตรงนี้นะฮะก็จะ มีสรรพคุณแล้วก็จะบอกว่าเนี่ยเท้าเนี่ยลง detail ด้วยนะ อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ อ่า detail อ่าอันนี้ก็จะบอกว่า used for อ่า as price in Japan เท่านั้นนะครับผม อ่ะโลโก้จบก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกันนะ ปึ๊บมาแกะนะฮะผมก็จะแกะจากด้านใต้นะกล่องก็ อย่างที่บอกนะฮะอ่าอันนี้จะเป็นกล่องเป็นลูกฟูกนะไม่เหมือนกับไอไอรอนแมนที่ผมเคยรีวิวนั้นนะกล่องจะนิ่มมาก เป็นกระดาษบางๆเลยนะอันนี้จะเป็น ลูกฟูกนะครับผม อ่ะปึ๊บ ทำไมแกะไม่ออกเดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะครับ อ่ะ เอาเชอะ ไม้บรรทัดงานไปก่อน เฮ้ย ทำไมไม่ออกล่ะ ปึ๊บ มันกลัวกล่องขาดด้วยนะประเด็นเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
นะครับผมอ่ะ ก็ข้างในก็จะมี อ่านี่นะฮะ เป็นตัว ลูกฟูก protect ส่วนหัวนะฮะแล้วก็ ตัว body เนี่ยก็จะเป็นใส่ถุงพลาสติกมานะฮะเป็นพลาสติกแบบ หนาๆหน่อยนะฮะแบบเจาะรูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะแกะออกมานะนี่มันจะล็อกช่วงคอไว้นะเนี่ยตรงนี้จะล็อกช่วงคอไว้ นะฮะก็ดึงออกไงวะ อ่าฮะอ่ะโอเคได้แล้ว นะครับ อ่า ก็ตัวงานนี้ก็จะเป็นแบบงาน soft เลยนะ อ่าตรงข้างใต้นี้ก็จะ ดึงออกได้เลยนะครับผม ก็กลิ่นเหมือน soft เจ็ดร้อยเยน นะฮะ อ่าก็จะเป็น soft ที่ใหญ่หน่อยนะอ่าปึ๊บปึ๊บ อ่า อ่านี่นะฮะ ก็จะได้เป็นตัว soft นะครับผมปึ๊บอ่ะ นะครับก็ตัวนี้เนี่ยงานก็ อ่าเป็น เหมือนเจ็ดร้อยเยนนะฮะ ที่ upsize นะครับผมนี่ตรงนี้จะพิมพ์ โลโก้นะฮะสองพันสิบเก้านะครับผม แล้วก็สีของตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลืองสะท้อนแสงนะฮะ นะฮะแล้วก็ ลูกตาเนี่ยเป็นปั้นเอานะไม่ใช่ใสนะ texture แล้วก็ลงสีออกแบบ ส้มๆนะส้มๆเอ่อแดง เอ่อแดงเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสี candy อะลงสีเงินก่อนแล้วก็เอา clear ใสทาทับนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นสีเหลืองท้อนแสงนะฮะทาไปนะฮะก็ ลงออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ตัวเอ่อส่วนตะปุ่มตะป่ำเนี่ยก็เป็นการลง texture ที่ ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะสัมผัสได้ถึง texture เลยนะฮะแบบ สากๆนะฮะแล้วส่วนที่เป็นหนังก็จะแบบ เอ่อเอ่อเคลือบเคียงเงานะ ก็จะดูรู้สึกถึงความแตกต่างของ texture นะฮะก็จะเป็น ลักษณะบางพ่นนะฮะนี่บางบางพ่นแบบ ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะฮะนี่อันนี้ก็ ถือว่าตัวงานก็ละเอียดใช้ได้นะเนี่ยจุดสีแดงอะไรอย่างนี้นะครับผม สัมผัสได้ถึง texture ที่ต่างกันนะครับผม นี่นะฮะงานปั้นก็ถือว่าจัดว่าทำได้ดีนะ ก็น่าจะลงสีครบนะตัวนี้นะ อ่านี่นะมันจะมีตัวส่วนที่เป็นสีเงินสีเงินอ่า metallic เลยนะเนี่ยมันจะแวววาวสู้แสงมากเลยนะครับผม นี่นะครับผม ถือว่า detail ที่เป็นแบบส่วนหน้ากากกับส่วนผ้านะฮะก็ถือว่า เจ๋งอยู่นะฮะเนี่ย detail อะไรเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้นะไรเดอร์ยุคเฮเซเรวะอะไรเงี้ยนะฮะมันก็ต้องมี อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรดอกรองเท้านะฮะจึงทำมาได้ค่อนข้างดีทีเดียว นะฮะตัวนี้นะครับผมแล้วก็แต่ละส่วนเนี่ยแบ่ง part นะฮะเนี่ยตรงนี้จะเป็นแบบว่าจุดตัดนะสำหรับแบบหล่อเป็นชิ้นแล้วก็เอายัดใส่ยัดใส่นะฮะตรงนี้เอวก็เนี่ยนะฮะเป็น จริงๆจุดประสงค์เขาก็ไม่ได้ทำมาให้เพื่อขยับนะจริงๆมันเป็นอ่า part สำหรับแบบ ถอดประกอบอะไรเอ่ยสำหรับอ่าแบ่งชิ้นหล่อแล้วเอามาประกอบนะฮะแต่ว่ามันก็สามารถหมุนได้ให้เป็นหนึ่งว่าขยับได้นะอันนี้มือก็จะแบบคลายๆนะไม่ได้กำแน่นอะไรมากนะครับผม เนี่ยนะฮะก็หัวก็หมุนได้ อันนี้แบบตัดเฉียงขึ้นนะก็เนี่ยมันมันมันไม่ได้อิงกับระบบการแบบว่าขยับจริงๆจังๆอะไรนักนะฮะก็คือแบบ มันเน้นแบบว่าเป็นรอยคัดที่สำหรับการประกอบนะครับผม นะฮะส่วน Zero One Driver นี่ก็ถือว่า งานละเอียดอยู่นะแต่ว่า มันก็อาจจะด้วยจำกัดที่ว่าเป็น soft นะฮะก็ลงสีได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะฮะไม่ได้แบ่งชิ้นใสอะไรเป็นพิเศษนะ เนี่ยนะฮะ detail ก็ลงครบอยู่ ไม่มีตกหล่นนะฮะก็ถือว่าเป็น soft ที่ ถือว่าใหญ่อยู่นะ อ่าก็ เล่นสนุกอยู่นะ ก็เอามานอนกอดเล่นสำหรับเด็กๆแต่ว่ามันก็เดี๋ยวดูไซส์ก่อนนะไซส์มันมันเท่าไหร่กันนะครับผม อ่าก็สามารถเอ่อ balance นี่ก็ยืนได้ไม่มีปัญหานะเพราะว่ากล่องมันไม่ได้ทำให้ soft เสียทรงอะไรมากมายนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูสัดส่วนกันนะฮะ เอ้ยสัดส่วนสูงไม่ใช่สัดส่วนสินะ ตัวนี้ก็จะสูงประมาณที่ สิบเซนติเมตรโดยประมาณนะสิบรวมเขาก็สิบเซนกว่าๆไอ้สิบนิ้วกว่าๆนะฮะประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ห้าจุดห้าเซนอะไรประมาณนี้นะครับผม นะฮะ นะครับก็เอามาเทียบกับ ตัวงาน soft เจ็ดร้อยเยนสมัยยุคสองพันนะก่อนที่เขาจะมาหดไซส์นะฮะมันก็จะ มันก็จะสูงประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าใหญ่อยู่แหละนะแล้วก็ Spark Doll นะครับผมหกเขมรตีลังกานะฮะก็ เล็กไปอีกนะฮะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม โดยรวมก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับตัวงาน soft ของเรานะครับ นะฮะก็กล่าวโดยสรุปแล้วนี่ก็ตัวนี้นี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำปั้นในงานปั้นโดยรวมก็ถือว่าสัดส่วนเนี่ยทำมาได้ดีนะฮะเหมือนกับ ตัวจริงๆมายืนแอคท่าโชว์กล้ามดากกันเลยทีเดียวนะครับผม ทั้งทั้งหน้าด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยก็ทำออกมาได้โอเคเลยทีเดียวนะครับ ลงที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการ รีวิวนะครับผม Big Soft Kamen Rider ศูนย์ หนึ่ง นะฮะเป็นสินค้าจับฉลากนะครับผมของ banpresto นะครับผมถ้าเพื่อนๆถูกใจก็สามารถกดไลค์ Subscribe กันได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับติดตามคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะฮะ Hobby and Nerd นะฮะคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านประสบโชคดีมีมันนี่ใช้ สวัสดีครับ